ก่อนก่อนบวชก็ ก็เรียนหนังสือตาม ตาม หลักสูตรที่เขาบังคับอะนะเรียนมัธยมอ่าต้นมัธยมปลายเสร็จก็ไปต่อระดับปริญญาตรี อ่าแต่นั้นสายสายที่เลือกจริงๆก็เลือกเลือกอยู่สองสายด้วยกันอ่า คือพ่อแม่เขาก็อยากให้เรามีความมั่นคงในชีวิตก็อยากให้เป็นราชการ อ่าหนึ่งก็คืออ่าสมัยแต่ก่อนอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ถือว่ามีความมั่นคงพอสมควร แล้วอย่างที่สองก็คือแพทย์อ่าอย่างที่สามก็คือพวกราชการพวกทหารตำรวจอะไรต่างๆ ดังนั้นเราก็ชอบทั้งสองสายแหละทีนี้ก็พออยู่สายมปลายปุ๊บเราก็ เรียนทั้งสายวิทย์ด้วยช่วงมสี่เรียนสายวิทย์ ช่วงมต้นเรียนสายศิลป์ฝรั่งเศสทีนี้มันก็ชอบความชอบทั้งสองอย่างอะนะของลูกผู้ชาย ทีนี้พอสอบก็ไปสอบเตรียมนายเรือเพราะว่าโยมแม่เขาอยากได้เพราะพี่สาวเป็นทหารอากาศหมดพี่เขยเขาก็อยู่พระมงกุฎกัน อยากให้ลูกชายเป็นนายร้อยก็ไปสอบให้อยู่แต่ว่าใจเราก็มาอยากเข้าศิลปากร นะเราก็ไปสอบให้ท่านทั้งสองที่แหละแต่เราก็เลือกเอาในส่วนที่เป็นส่วนที่ที่เราชอบนะบางทีเราเรียน เรียนตอบวัตถุประสงค์ท่านก็จริงแต่ว่าเราไม่มีความสุข ก็เลยเลือกเลือกทางมาเรียนสายสายศิลป์เพราะว่าสมัยก่อนเขาบอกว่าตำรวจลิเกเนี่ยเขาบอกว่า เรือเมล์ตำรวจเออตำรวจอะไรต่างๆเขาบอกว่าเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคงที่มันล่องเรือไปเรื่อยๆ นะไม่มีหลักฐานโดยอาชีพศิลปินนี่เป็นพวกศิลปพวกไส้แห้งเขาบอกเขาเขาก็พ่อแม่เขาก็กลัวนะ แต่เราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็น ทีนี้เราก็เรียนพื้นฐานอะไรมาทีนี้ก็มาเรียนปริญญาตรีก็จบในด้านออกในด้านออกแบบ อ่าดังนั้นการออกแบบก็คือออกแบบ บรรจุภัณฑ์บ้างอ่า อ่า product บ้างออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์คือมันมันเรียนพื้นฐานมาก่อนแล้วค่อยไปแยกวิชาเอกขึ้นมา เหมือนกับโยมเห็นกับงานที่อาตมาทำอยู่เนี่ยคืออาตมา อ่างานพวกงานไม้นี่ อาตมาเป็นงานที่อาตมาชอบเฉยๆนะคือเราเรียนโครงสร้างปูนก็เรียนเรียนเหล็กก็เรียนเรียนไม้ก็เรียนแต่ว่าเสน่ห์เราบอกว่าเราชอบเสน่ห์ของไม้แต่ว่าถ้าถามว่าทำปูนได้ไหมได้อ่า ทำเหล็กก็ได้อ่าแต่ทำไม้เราชอบเพราะว่า มันมีความคลาสสิก มันได้ใช้ทักษะสูงเพราะสมัยก่อนมันมีเครื่องมือทำไมเขาใช้กบผิวใช้เลื่อยแย่งกันสองคนเลื่อยเลื่อยกันธนู แล้วก็ใช้แบบสลักตอกเออเราเราเราทึ่งสมัยก่อนเราเลยมีความสนใจ <coughs> แล้วก็ทำงานก็ ไปทำงานพวก built-in ตามเคาน์เตอร์บาร์พวกโรงแรมต่างๆตกแต่งอะไรต่างๆมันก็ทำให้งานจุดนี้เราเราได้ประสบการณ์มา เนี่ยก็เลยเลยได้มาทำงานในในส่วนจุดนี้ส่วนการบวชนี่ก็ อ่าลูกผู้ชายไทยเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวประเทศไทยเนี่ยต้องทำสองสิ่ง หนึ่งการรับใช้ชาติ อ่าสองคือการออกบวช อ่าดังนั้นอาตมาเนี่ยเรียนระดับปริญญาตรีจบมาเนี่ยช่วงอายุยี่สิบสองปี อ่าเพราะว่าตามตามหลักสูตร ของปริญญาตรีเนี่ยเขาจะเรียนอยู่สี่ถึงห้าปีแล้วแต่สาขาคณะของของอาตมาเนี่ยจะเรียนอยู่ห้าปีอ่าพวกสถาปัตย์พวกอะไรต่างๆมันต้องเพิ่มขนาดขึ้นมาอีกอีกปีหนึ่งแล้วก็ไปฝึกงานฝึกงานตามไซต์งาน ดังนั้นตอนเรียนหนังสือเนี่ย เนื่องจากอยู่พ่อแม่ส่งไปจากต่างจังหวัด อ่าเงินรายได้อะไรต่างๆพี่สาวก็เรียนอ่า พยาบาลฐานอากาศด้วยเรียน อ่าบัญชีอยู่ที่ธุรกิจบัณฑิตด้วยทีนี้พอเราเรียนปุ๊บทางบ้านก็จะส่งพร้อมกันก็ไม่ได้ อาตมาก็เลยต้องไป ไปทำงานพิเศษด้วยอ่าหลังเลิกเรียนอ่า ไปทำงานร้านอาหารบ้างนะ เออร้านอาหารไปทำงานโรงแรมบ้างโรงแรมก็คือไปเป็นฝ่ายศิลป์ คือไปประดับตกแต่งเขียนป้าย แกะสลักน้ำแข็งให้เขาอันนี้คือเบื้องต้นก็ไปตามรุ่นพี่เขาแนะนำ อ่าร้านอาหารบางทีเราก็ไปทำอ่า ไปทำร้านอาหารเป็นพวกเด็กเสิร์ฟเป็นอะไรต่างๆก็มีมีรายได้มาเรียนก็ได้ประสบการณ์ด้วยตามวัยรุ่นเห็นเพื่อนก็ทำเราก็อยากทำเราหาเงินด้วยตัวเองด้วยมันก็มีความสุขเราอยากได้อะไรเราก็ซื้อได้ สมัยก่อนนะ แล้วก็มีจ็อบพิเศษ แล้วช่วงที่เราไปทำงานอย่างนี้เขาก็เพื่อนก็จะรุ่นพี่ก็จะชวนไป ที่เขาจบไปแล้วเขาไปทำงานบริษัทเขาบอกว่ามาทำจ็อบพิเศษไหมช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าจะเอาแบบมาเขียนที่ที่บ้านไหม อ่าทำโมเดลไหมอย่างเงี้ย ก็เป็นงานพิเศษเขาจะหารายได้มาให้เรา เราก็ฝึกประสบการณ์เรียนไปด้วยเราก็ได้ทำงานไปด้วย อ่าพอจบขึ้นมาก็ ก็ได้ทำงานอยู่อยู่หลายบริษัทเป็นการเก็บเกี่ยว ทีนี้อยู่บ้านก็ โยมพ่อเขาเล่นการเมืองท้องถิ่นอ่าทีนี้พวกการเมืองท้องถิ่นเขาจะเอาเงินเดือนมากินอย่างเดียวก็ไม่ได้ อ่าเขาต้องมีธุรกิจของเขา ทีนี้ธุรกิจอย่างหนึ่งก็คือ การเมืองเนี่ยมันจะมีอย่างน้อยๆมีเงินงบประมาณตกมาท้องถิ่น ดังนั้นพวกที่การเมืองเขาต้องได้รับการพิจารณาก่อน ในส่วนนี้ท่านก็เลยทำพวกอ่าทำงานรับเหมาก่อน <coughs> ทำงานรับเหมา ทีนี้ พอทำงานรับเหมาเสร็จท่านก็เห็นว่าเราไปเรียนสายนี้มาท่านก็บอกว่าอยากให้เรากลับมาอยู่บ้าน อ่าโดยให้ออกจากงานที่นู่นอ่าทำไมต้องไปคือความก็บอกว่าทำไมต้องไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วมีความรู้แล้วทำไมไม่มาสร้างบริษัทตัวเอง ก็เลยได้มาทำกลับมาอยู่บ้านมาทำงาน เป็นงานรับเหมาก่อสร้าง หล่อวัสดุก่อสร้างทั้งหมด แต่ว่าก็ทำงานถนนบ้างอาคารบ้างตึกบ้าง อ่าขุดสระบ้างทำฝายบ้างก็แล้วแต่เขาจะจ้างอ่าถ้าเราไม่ชำนาญเราก็ไปแท็กกับบริษัทอื่นที่เขามีเครื่องมือหนักเช่นแบ็คโฮรถไถรถอะไรทำถนนหนักๆเพราะว่าเงินทุนเรา โดยบริษัทเดียวเราเราทำไม่ได้แล้วก็ความเสี่ยงมันสูง อ่าถ้าเผื่อเราพลาดมาเราก็คือเรา เราอาจจะขาดทุนไปเยอะดังนั้นต้องเอาเอาบริษัทร่วมหุ้นมาทำด้วย ก็ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงอายุยี่สิบสามปีทีนี้เราไม่ได้บวชสักทีบวชพระแต่อาตมาเคยบวชในฤดูร้อนบ่อย บวชตั้งตั้งแต่สมัย <coughs> อยู่ประถมก็บวชมัธยมก็บวชตามโครงการในหลวงบ้างเฉลิมพระเกียรติบ้างก็บวชช่วงปิดเทอมสองเดือนบ้างเดือนครึ่งบ้าง ทีนี้ก็เลยได้โอกาสมาบวชการบวชเข้ามาก็บวชตามประเพณี นะคือโยมพ่อบอกเลยว่าบวชแค่สิบห้าวัน เพราะว่างานที่ประมูลได้ตอนอาตมาอ่าปีที่อาตมาบวชประมูลงานได้สิบเอ็ดงาน ถือว่าสิบเอ็ดงานเนี่ยเยอะมาก แล้วสสอยู่ในจังหวัดเนี่ยประมูลได้แค่สี่งานถึงสองงาน บริษัทอาตมาประมูลได้สี่งานอ่าสี่งานนี่คือเราเลือกว่าการประมูลเนี่ยเราเอาเอางานที่เราสามารถทำได้เราไม่ได้เอาโครงการใหญ่เช่นถนนคอนกรีต อ่า ถนนลาดยางลูกรังอย่างเงี้ย ที่มันทำงานระยะสั้นแล้วก็ใช้เงินงบไม่สูงเครื่องจักรไม่เยอะ ก็สร้างอาคารสร้างโรงพยาบาลสร้างบ้านพัก ทาวน์เฮาส์ จะทำงานพวกนี้มากกว่า เพราะว่ามันมันเหมาะกับเรากับบริบท แล้วก็คนงานอยู่บ้านเรามันก็ <coughs> สมัยก่อนอัตราการจ้างมันไม่แพง ช่างฝีมือก็แค่ร้อยยี่สิบบาทนะ รุ่นประมาณสักช่วงปีสี่สิบเนี่ย ประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาทช่างฝีมือ แล้วก็ช่างผสมปูนเฉยๆได้เก้าสิบบาท เก้าสิบบาทถึงร้อยหนึ่งซึ่งค่าจ้างมันจะถูกมาก ดังนั้น คนที่มาทำงานกับเราพอเรามีไซต์งานเยอะเราต้องแยกคนงานออกไป แยกเป็นกลุ่มๆไป กลุ่มนี้สามสิบคนกลุ่มนี้สามสิบคนคือลงงานพร้อมกันแต่ว่าอยู่คนละที่เราก็ไปตรวจงาน ดังนั้นโยมแม่ก็บอกว่าแล้วเมื่อไหร่จะบวชอ่า อ่าก็ความเชื่อของคนโบราณเขาบอกว่าถ้า ถ้าลูกชายเนี่ยถ้าแต่งงานก่อนผลบุญมันจะไปอยู่ที่ภรรยาจะไม่อยู่ที่แม่จะแบ่ง <laughs> แบ่งผลบุญกัน ดังนั้นถ้าอยากให้พ่อแม่ได้บุญเต็มร้อยต้อง ต้องบวชก่อนแต่ง เขาว่าต้องบวชก่อนเบียด ดังนั้นท่านเลยบอกว่าขอยังไงก็บวชให้หน่อยอย่างเงี้ย โยมพ่อก็บอกสิบห้าวันถ้าสิบห้าวันเราบอกเราเราไม่บวชอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆสักหนึ่งพรรษาได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็ต่อรองท่าน โดยด้วยความเห็นเหตุเหตุผลของท่านก็ดีเพราะว่าถ้าเราไปแล้วไม่มีใครคนคนคนคุมงานให้ เพราะอยู่บ้านอาตมาก็มีพี่มีพี่สาวสี่คนอาตมาเป็นลูกลูกคนสุดท้องน้องสุดท้าย เป็นลูกชายเดียว นะก็เลยจบด้านนี้มาเลยเราไม่ไปจ้างโฟร์แมนมาดูงาน เราก็ดูงานเอง <coughs> นั้นก็เลยขอท่านหนึ่งเดือน นะก็บวชตามประเพณีแหละคุณโยม พออยู่ได้พรรษาหนึ่งตอนบวชก็ไปช่วยงานท่านสร้างโบสถ์อย่างนี้แหละ ท่านท่านขอตัวไปท่านบอกว่า ทีนี้ได้เจอกับรุ่นพี่รุ่นพี่เขาไปเรียนมาจากกรุงเทพ เขาไปเรียนบาลีเรียนอภิธรรมมา เวลาเขากลับมาบ้านเขาปิดเทอมเขามาคุยกันเราก็เกิดความสนใจเอ๊ะเขาพูดอะไรกัน เราก็สนใจรุ่นพี่เขาก็แนะนำ เราโชคดีอย่างหนึ่งรุ่นพี่เขาเป็นกัลยาณมิตร อ่าเขาแนะนำว่าถ้าท่านอยากรู้ท่านอยากเนี่ยนะท่านต้องไปเรียนด้วยตัวเองอย่างเงี้ย มันก็เกิดความสนใจให้กับเราเลยไปขอ ทางบ้านบอกว่าขอขออยู่ต่ออีกสักหนึ่งพรรษาได้ไหมอ่าเราไม่ขอเยอะบอกว่าอยากไปเรียนตัวนี้ก่อนขอขอพรรษาเดียว ดังนั้นจุดที่อาตมาไปเรียนตอนแรกอาตมาจะไปเรียนบาลี ไปเรียนบาลีเหมือนประโยคเหมือนอาจารย์ท่านมหาจำเริญมหากิติชัยแหละ ที่มีพัดเรียนบาลีเพื่อที่ได้แปลอรรถแปลความหมายของรูปศัพท์ได้ ทีนี้พอ อ่า ไปกรุงเทพทีนี้เพื่อนเขาจะกลุ่มหนึ่งเขาไป อ่าสอบอภิธรรมอยู่ที่มูลนิธิแนบที่นครปฐมส่วนอาตมาจะลงไปที่หาดใหญ่สิตารามที่สงขลา ก็เลยไป ส่งเพื่อนกลุ่มแรกไว้ก่อนที่มูลที่แนบเอ่อมูลมูลที่แนบ อยู่ด้านหลังพุทธมณฑล ดังนั้นพอไปถึงจุดนั้นทีนี้เราขณะที่เรารอเนี่ยเขาบอกว่าทำไมไม่เข้าไปฟัง ฟังอาจารย์บรรยายก็คือเขาบรรยายเนื้อหาก่อนเขาจะมีการสอบเทสเข้า เราก็ไปฟังทีนี้ อ่าพอไปฟังเสร็จพอวันผลผลสอบเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรรุ่นพี่ก็บอกว่าก็ลองไปสอบดูเพราะว่าท่านท่านไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาเข้าที่นี่อยู่แล้ว เราก็ไปสอบดูทีนี้ผลการสอบคือเราติดเพื่อนที่ตั้งใจไปเรียนคือสอบไม่ได้ทีนี้ อ่ามันกลับกันรุ่นพี่เลยบอกว่านี่เป็นบุญท่านนะท่านน่าจะมาเรียนที่นี่ก่อนแล้วท่านค่อยไปเรียนอ่าตัวบาลีต่อ ก็ได้ไปเรียนอภิธรรมก่อน อ่าจบอภิธรรมเสร็จก็ ค่อยไปต่อเรียนเรียนบาลีดังนั้นบาลีจะมีอยู่สองสองบาลีบาลีใหญ่กับบาลีเล็ก เหมือนท่านกิตติชัยเรียนบาลีบาลีเล็ก คือบาลีน้อยเขาจะแปลแค่รูปศัพท์แล้วแต่ละปีเขาสอบ ปีปีละหนึ่งประโยค ทางอาตมาเนี่ยไปเรียนคัมภีร์ใหญ่เขาเรียกคัมภีร์ใหญ่ ปัทรูประสิทธิ มันต้องใช้คัมภีร์เยอะมากกว่าแล้วก็ความละเอียดการแปลเยอะมากกว่า แล้วก็ไปเรียนอยู่ตรงนั้นจะไม่ได้พัด จะได้แต่ความรู้แต่ของพวกพี่กิติชัยเนี่ยเขาจบมาคือเขาจะได้พัดประกอบ อ่าเขาเรียกว่ามหาแต่พวกอาตมาเนี่ยไปเรียนมาอ่าก็ได้แค่ความรู้อ่าความรู้นำนำมาใช้จริงมันจะแตกต่างกันเพราะว่าหลักสูตรของประเทศไทยเขา เขาไม่ได้ระบุว่าบาลีใหญ่เขาจะให้พวกพัดพวกตำแหน่ง อ่าก็เรียนเหมือนกันแต่ว่าความละเอียดจะจะละเอียดกว่าก็ไปเรียนที่ลำปาง อ่าพอเรียนที่ลำปางเสร็จก็ ทีนี้ก็ แต่ละคัมภีร์มันเรียนยาวปัทรูประสิทธิเนี่ยหนึ่งหนึ่งคัมภีร์เนี่ยหกร้อยกว่าคาถาเนี่ยใช้เวลาเรียนหนึ่งหนึ่งปีหกเดือน อ่า อ่าสุโพธาสุโพธาลังการะอ่า พวกอ่าวุตโตไทยอ่าแล้วก็คัมภีร์แต่งฉัน อ่าอาตมาจะเรียนเป็นพื้นฐานเพราะว่าตัวบาลีใหญ่จะเรียนก่อน ส่วนพี่กิติชัยจะเรียนแต่งฉันต้องประโยคเจ็ด อ่าอ่าประประโยคสูงสูงสูงขึ้นไปอ่าพวกนี้ เริ่มแต่งฉันแต่งกาบแต่งกรที่อาจารย์จำเริญแต่งได้เนี่ยเขาก็ไปเรียนมาเขามีหลักสูตรเรียนตัวนี้แต่งฉันยังไงอ่าใช้อักขระยังไง นี่ก็คือไปไปเรียนตอนนั้นมา ทีนี้ก็ยาวมาเรื่อยๆ อาตมาอยู่อยู่ได้เพราะการเรียนนะ พอไปจุดนั้นจุดนี้ไปเรียนมาบ่อยๆมันก็ใช้เวลาอยู่อยู่ตลอด นะ แล้วก็มีอยู่ช่วงปริญญาโททีนี้ <coughs> อ่าคือช่วงปริญญาตรีเนี่ยอาตมาตอนแรกว่าจะบวชแล้วจะไปไปเรียนที่ศิลปากร อ่าเพราะอาจารย์อยู่ที่มหาลัยสารเอ่อมหาลัยสารคามท่านบอกว่าอยากให้เราไปเรียนจบมาดังนั้นวุฒิที่จะมาสอนปริญญาตรีด้วยกันท่านบอกว่าอย่าเอาปริญญาตรีมาสอนปริญญาตรีเพราะว่าความรู้มันเท่ากัน ดังนั้นท่านต้องบอกว่าให้ไปเรียนที่กรุงเทพ แล้วต้องไปเรียน จบมาต้องเป็นปริญญาโทจึงถึงจะสอนปริญญาตรีได้ ถ้าจะสอนปริญญาโทต้องจบปริญญาเอกมา อาตมาก็ไปสอบช่วงนั้นเป็นเป็นเป็นพระอยู่ แต่ช่วงนั้นมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒ ที่อโศกเขาไม่รับพระ ศิลปากรไม่รับพระธรรมศาสตร์ไม่รับพระ เขายังไม่รองรับเขามารองรับเมื่อปีสี่แปดอาตมาไปช่วงปีปีสี่สิบปีสี่สิบเอ็ดดังนั้นก็เลยไม่มีโอกาสไปไปสอบจุดนี้ ก็เลย เรียนมาทางทางพระมาก็เลยไปเรียนปริญญาโท อ่าเลยมีโอกาสทีนี้จบ อภิธรรมจบบาลีมาแล้วก็ ทีนี้เขาไปเรียนปริญญาโทสายพระมีมหาลัยเขาเปิด มหาลัยมหามงกุฎมหาจุฬาเขาเปิดกัน ทีนี้ก็เลยลองไปสมัครดูเรียนทางด้านสายธรรมเพราะว่าเรา เราอยู่ใน เป็น สมณรูปของพระภิกษุมานานทีนี้อยากอยากรู้ว่า อ่าลองศึกษาทางพุทธศาสนาอย่างแท้จริงดูสิก็เลยลองไปเรียนปริญญาโทดู อ่าก็เรียนเรียนสายตรงเลยก็เรียนสายพุทธศาสตร์ สายพุทธศาสตร์ แล้วก็ จบปริญญาโทเสร็จก็ไปต่อปริญญาเอก ที่ที่อินเดียที่เลือกไปอินเดียก็ว่า อ่า ประเทศอินเดียเนี่ยเป็นต้นกำเนิดพระพุทธศาสนาอ่า ดังนั้นการที่เราจะรู้หลักของพุทธศาสนาแท้จริงเราต้องไปที่แหล่งอารยธรรมที่เขาเกิดโดยโดยแท้จริง ดังนั้นเราอ่านแต่พระไตรปิฎกบางที อ่าสิ่งที่เราจะสัมผัสด้วยกลิ่นไอหรืออ่าประสบการณ์มันไม่มีก็มุ่งตรงไปที่อินเดีย ดังนั้นที่อินเดียต้นกำเนิด การก่อเกิดก็อยู่ที่พุทธคยาเพราะพุทธคยา เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสตรัสรู้อยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อ่าดังนั้นก็เลยไปอยู่ที่อ่าพุทธคยา ไปอาศัย อ่า ขอความอนุเคราะห์จากหลวงพ่อพระเทพโพธิวิเทศหลวงพ่อทองยอดสมัยก่อน อ่า ก็ไปขอว่าผมมาขอเรียนหนังสือขอผมมาพักอาศัยหลวงพ่อก็มีเมตตาท่านก็บอกว่าเออท่านก็มาเรียนท่านส่งเสริม ท่านก็บอกให้ไปเรียนอาตมาก็อยู่ที่นั่น เรียนด้วยหลักสูตรของ ปริญญาเอกของอินเดียเขาให้ research visa อ่าสำหรับนักนักศึกษาของปริญญาโทเนี่ยเขาให้สองปีปริญญาเอกเขาให้สามปีถ้าไม่จบก็ต่อได้อีกสองปี อาตมาก็จบภายภายในเกณฑ์อยู่อยู่สองปีหกสองปีหกเดือน อ่าไม่ไม่ถึงสามปีเต็มแล้วก็ช่วยงานหลวงพ่ออีกสองปี จนหลวงพ่อมรณภาพอาตมาก็กลับมาอยู่ที่ไทย ก็กลับมาเขาก็มาขอตัวไปสอนที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่มหามงกุฎ ที่อ่าวิทยาเขตร้อยเอ็ด อ่าก็มาสอนอยู่ที่นั่นนะสอนตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกทั้งทั้งสามสาขาไอ้ทั้งทั้งทั้งสามระดับ อ่า ดังนั้นก็จะมีเนื่องจากมหาลัยสงฆ์เขาไม่ให้ช่วงก่อนเขาให้แต่พระภิกษุสงฆ์เรียนทุกวันนี้เขาให้คฤหัสถ์เรียนแล้ว ดังนั้นคนที่ไปเรียนมหาลัยสงฆ์ต้องเรียนหลักสูตรอย่างหนึ่งคือต้องเรียนหลักสูตรทางพระพุทธศาสนาควบคู่กับหลักสูตรทางสาขาที่คุณเรียนอย่างเช่นคุณเรียนรัฐศาสตร์การปกครองเรียนบริหารการศึกษาคุณต้องเรียนพระไตรปิฎกด้วย เรียนพื้นฐานเรียนคุณธรรมจริยธรรมทางพุทธศาสนาได้ เพราะว่าคุณมาเรียนมหาลัยสงฆ์ ดังนั้นวิชาพื้นฐานอาตมาก็จะสอนพวกพระไตรปิฎกหนึ่งพระไตรปิฎกสองพระไตรปิฎกสาม ก็เรียนเรียน พระวินัยพระสูตรพระวิธรรมสอนตามระดับ ปูพื้นฐานทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แล้วก็สาขาที่อาตมาประจำอยู่คือคือสาขา พุทธศาสนาและปรัชญาอันนี้คือสาขานี้จะเรียนแต่สายศาสนาโดยตรงเลย จะเรียนทั้งฝั่งตะวันตกทั้งตะวันออกตะวันออกก็คือทาง ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีอินเดียเป็นเป็นเป็นต้นทางตะวันตกก็มีอ่า ทางกรีกโรมันอ่า ต้นศาสนาของปรัชญาอยู่อยู่แถวนี้แถวอิตาลีแถวอะไรต่างๆกรุงโรมอะไรต่างๆเป็นต้นศาสนาต้นกำเนิดของยุคอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือได้มีโอกาสสอน แล้วก็สอนสอนอยู่ตรงนั้นก็ ช่วยงานท่านคือตอนแรกท่านบอกว่าให้ให้ไปช่วยสักสักหนึ่งหนึ่งเทอม แต่สอนไปสอนมามันรู้สึกจะหลายปี พอหลายปีแล้วเราก็ตามหลักการสอนจริงๆคือเราต้องไปมหาลัยอยู่ตลอดเนี่ยพอดีเราไม่มีโอกาสที่จะมาเราก็มีวัดที่เราดูแลด้วย พอมีวัดดูแลเราไม่มีคนอยู่ทีนี้ก็ ไปออกจากมหาลัยเช้าก็ออกบิณฑบาตทำวัดเสร็จตีสี่เอ่อเริ่มทำวัดตีสี่ เสร็จตีห้าทำความสะอาดเตรียมที่ฉันแล้วก็หกโมงเราออกบิณฑบาต กลับมาหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเราฉัน แปดโมงเราออกไปมหาลัย <coughs> กลับมาอีกทีหนึ่งเลิกงานก็ประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมง ดังนั้นวัดเนี่ยกลับมาก็ได้ทำความสะอาดแต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นมาทำวัดเฉยๆ งานก่อสร้างก็ก็ไม่ได้ทำอะไร ทีนี้ญาติโยมเขาก็อย่างว่านะเราอยู่แล้วเราเราไม่ได้สร้างอะไรเราก็ ลูกเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ แต่เราทำงานให้กับวัดไม่ได้เต็มที่ก็เลยลาลาออก ลาออกจากมหาลัยลาออกจากตำแหน่งอาจารย์ อ่าก็เลยมามาสร้างวัดตัวเองมา อ่าซึ่งวัดวัดปัจจุบันเนี่ยเป็นวัดที่อาตมาสร้างสร้างโดยพื้นที่ที่ว่างเปล่าอยู่ อ่าแต่สองวัดที่อาตมาเคยไปอยู่เนี่ยเป็นวัดที่เขาสร้างมาแล้วเหมือนเหมือนวัดอย่างนี้แหละเราไปต่อกับเจ้าวาดรุ่นก่อนๆซึ่งเขาสร้างไม่เสร็จแล้วก็ไปช่วยบูรณะช่วยซ่อมแซมแบบปรับปรุงอะไรต่างๆจนมาวัดนี้โยมเขาบอกว่าอยากได้วัดเขาก็เลยนิมนต์มาอยู่ แต่เขาอาจจะคิดว่าเราเราจบด้านนี้มาด้วยวางแผนวางแผนแล้วก็คิดว่าอาจจะช่วยงานในส่วนจุดนี้ได้ก็ไปนิมนต์มา ถวายเนื้อที่ที่เป็นเนื้อที่ว่างเปล่าแล้วก็มาถมดินเริ่มกระบวนการใหม่หมด อ่าณปัจจุบันอยู่ที่อยู่ที่ร้อยเอ็ดอ่าตอนนี้ก็ยังทีนี้ก็ สมัยก่อนเขาบอกว่าพระราชบัญญัติสงฆ์สองพันห้าร้อยห้าเนี่ยเขาบอกว่า วัดที่จะขอจัดสร้างเนี่ยต้องมีเนื้อที่หกไร่ขึ้นไป หกไร่แต่วัดของอาตมาที่สร้างโยมถวายมาพื้นที่ตอนแรกมีแค่สี่ไร่ครึ่ง อ่าก็ไม่สามารถยกเป็นระดับวัดได้เป็นแค่สำนักสงฆ์เป็นเป็นที่พักสงฆ์ อ่าจนเขามาเปลี่ยนกฎหมายใหม่อ่า ก็พยายามซื้อเนื้อที่มาเรื่อยๆแต่เนื้อที่ตรงนั้นจะแพงมากอ่า อ่าทุกวันนี้ตกตกไร่หนึ่งถ้าอยู่หน้าถนนเนี่ยไร่ละประมาณห้าอย่างต่ำก็คือห้าล้านถึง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 สิบล้าน อ่าที่ดินจะแพงมากแล้วเราพอเราขยายไม่ได้ เราก็เลยแจ้งเข้าไปว่าจนมีช่วงรัชกาลที่สิบท่านขึ้นครองราชย์ใหม่ท่านเปลี่ยนกฎหมายคณะสงฆ์เปลี่ยนใหม่บอกว่า วัดที่จะก่อสร้างเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเนื้อที่หกไร่แต่มีเนื้อที่ สี่ไร่ขึ้นไป อ่าอาตมาก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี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 สี่สิบหกแล้ว ก็เลยช่วงนั้นก็เลยขอ ขอขออนุญาตในการสร้างวัดก็ได้รับ อ่าการการการอนุญาต อ่า การอนุญาตจากทางกรมการศาสนาก็ยกระดับเมื่อประมาณปี อ่าวันที่สิบแปดตุลาปีหกสองปีที่แล้ว
Maar kan ik je meenemen?
อ่า นี่ก็คืองานงานที่ กำลังทำอยู่
Ja, doe dat daar? Kun je ook daar schilderen?
อ่าตอนนี้ก็พอพอได้เป็นวัดเสร็จเขาก็ต้องมีการแต่งตั้งเจ้าเป็นเจ้าวาด คือปกติอาตมาให้เขาให้ทั้งสองวัดที่เคยเป็นมาเนี่ยอาตมารักษาการ อ่าก็เลยให้ให้เขาไป อ่ารักษาการไว้ก่อน อ่า แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยตรงวัดตรงนี้เนื่องจากวัดที่เราสร้างเองด้วยมือตั้งแต่พื้นดินว่างเปล่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าท่านน่าจะสร้างประวัติศาสตร์ไว้กับตัวท่านอย่างน้อยท่านต้องรับเป็นเจ้าวาดรูปแรกไว้ก่อน ที่ตำแหน่งเจ้าวาดอาตมาเป็นมาเกือบสิบกว่าปีแล้วมาตั้งแต่วัดเก่าแล้ว อ่าแต่ว่าเราไม่อยากมีภาระอ่าผูกผูกพันเราอยากไปทำงานมากกว่า แล้วงานมาทำงานอยู่นี่ก็ เนื่องจากว่าเราอบรมธรรมทูตก็ได้รู้จักกันอ่า บุคคลหนึ่งก็คือมาพิชาติเนี่ยไปอบรมด้วยกัน อ่าก็เลย ท่านอยู่คณะสิบสามทีนี้ท่านก็บอกว่ามาช่วยงานที่นี่หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยอ่าเป็นธรรมทูตรุ่นเดียวกันรุ่นสิบห้าก็เลยได้มีโอกาสมาช่วยงาน อ่า นี่ก็คือความเป็นมาดังนั้นที่อยู่ได้ไม่ใช่ อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน <laughs> บวชบวชมาด้วยตามประเพณีก่อนโยมบางคนก็สงสัยว่า อาตมาจะสึกไหมก็ขึ้นขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยนะมันเป็นเรื่องปกติพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามแต่ว่าเราถ้าเราอยู่ได้มีความสุข อ่าเหมือนอาตมาเข้ามาตอนแรกก็จะบวชแค่สามเดือนแต่แต่ ปัจจุบันนี้อยู่ได้ถึงยี่สิบสามปีจะเข้าปีที่ยี่สิบสี่แล้ว นั่นก็ถ้าเราไม่ผูกมัดตัวเองเราทำงานให้มีความสุข เราก็จะ เราก็จะอยู่ได้อย่างนี้นะ สร้างสร้างประโยชน์ไว้เยอะๆที่พระออกไปช่วยน้ำท่วมอะไรต่างๆเอาทำอาหารไปบริจาค บางคนนะเขาอาจจะมองว่าพระนี่ทำเกินเกินหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่าอ่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งว่าการที่พระคุณเจ้านี่มีอาหารการฉันเนี่ยก็ได้มาจากญาติโยมถ้าญาติโยมลำบากแล้วพระท่านจะอยู่ได้ยังไง ดังนั้นเมื่อญาติโยมท่านเขาเกิดความลำบากเราก็ต้องไปช่วยอนุเคราะห์เขาเราไม่ได้ไปแบบว่าทำไร่ทำนาเพื่อที่ไปเลี้ยงดูเขาเรามีอาหารในส่วนที่จะแบ่งปัน เจือจุนให้เขาเอื้อเฟื้อให้เขามันเป็นหลักของพุทธศาสนาแล้วความความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พระพุทธเจ้าก็สอนทั้งพระทั้งโยมอยู่แล้ว ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างก็ก็ไม่ได้เกินหน้าที่หรอกแต่ว่าโยมบางที มอง มองมองเห็นแล้วอาจอาจจะคิดว่าพระเนี่ยออกไปล้ำเส้นมากเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าเราเราต้องวิเคราะห์ในส่วนหลายด้านอยู่หลายมิติว่าเราทำไปแล้วมันเกิดประโยชน์หรือมันเกิดโทษ ถ้าทำไปแล้วเกิดโทษโลกเขาติเตือนอย่างนี้เอออันนี้ก็เราต้องพิจารณาอย่าง แต่ทำถ้าทำไปแล้วมันเกิดประโยชน์ขึ้นมาเนี่ยเราต้องมาช่วยกันส่งเสริมช่วยพิจารณา ดังนั้นถ้าเราจะอาศัยเฉพาะ ทางรัฐบาลเห็นไหมเวลาเกิดปัญหาอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย คือรัฐบาลเขาก็ช่วยเต็มที่นะแต่ว่ามันอาจจะไม่รวดเร็วแล้วมันมันอาจจะไม่ช่วยถึงดังนั้นคนที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็คงคงช่วยช่วยเหลือกันก่อนบางที ดังนั้นการปกครองทำไมเขาถึงมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีนายอำเภอมีผู้ว่า มีรัฐมนตรีดังนั้นก็ต้องเป็นตามลำดับดังนั้นเวลาที่เขาต้องขึ้นไปมันต้องอาศัยเวลา ดังนั้นเราอยู่กับชุมชนอยู่ในพื้นที่เราก็ต้องช่วยเขาก่อน นี่ก็คือเป็นเป็นหลักการพื้นพื้นพื้นฐาน อ่า ดังนั้นเขาบอกว่านอกจากวัดวัดวัดที่จะทำเนี่ยวัดมันมีหลายวัดวัดที่เขียนว่าดอเด็กเนี่ยก็คือวัดวาราม อ่าวัฒนะเป็นว่าความยั่งยืนความเป็นมงคล วัตตะ ความยืดยาวอย่างเงี้ยมันเขียนได้หลายตัวนะคำว่าวัดเนี่ย วัดอีกอย่างหนึ่งคือคือการกระทำลงมือปฏิบัติ นะถ้าแปลหลักภาษาตัวนี้ให้มันได้ก็คือมันเกื้อหนุน อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันอยู่ นะก็เป็นหลักธรรมะทั้งหมดนะดังนั้นก็ ต้องฝากให้โยมตัวนี้ไปไปช่วย นะ ช่วยพิจารณาช่วยกันช่วยช่วย อ่า ทำทำความเข้าใจในส่วนจุดนี้ด้วยบางทีเราไปรับสื่อขึ้นมาบางทีมันก็ เราจะรับสื่อแค่แค่ด้านเดียวนะบางทีมันต้องศึกษาให้ให้โดยรอบ จักระคืออาณาจักรนะ ศาสนาจักรพุทธจักรอย่างเงี้ย อ่า เป็นคริสต์เป็นเป็นเป็นคริสตจักรอย่างเงี้ย อาตมาเลยใช้ว่าเป็นเป็นพุทธจักร คำว่าวนารามหรือว่านารามแปลว่าป่าไม้ให้มีความร่มรื่น เป็นอาณาจักรของพุทธเจ้าที่มีป่าไม้ล้อมรอบ นะใช่ใช่ใส่ใส่ชื่อนะ คือชื่อแรกอาตมาใส่ชื่อชื่อว่าวัดสาวัดสาเกตนคร เพราะเมืองร้อยเอ็ดเป็นหัวเมืองเก่าชื่อว่าเมืองสาเกตนคร เป็นหัวเมืองใหญ่ในภาคอีสาน เนี่ยก็คือ ทีนี้เราอยากตั้งชื่อเป็นทางการก็เลยเอาเอาชื่อตัวนี้ ตอนนี้ก็มีอยู่สองส่วนทั้งส่วนของวัดและส่วนของมูลนิธิ มูลนิธิก็ใช้มูลชื่อมูลนิธิว่า รัตนประทีปรัตนะแปลว่าเป็นมีองค์สามรัตนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอย่างเช่นเขาสร้างวัดอยู่ที่อังกฤษก็มีว่าพุทธประทีปธรรมประทีปสังฆประทีป อ่าแต่นั้นเขาสร้างถึงสามวัดนะเขาสามวัดแต่ว่าแต่อาตมาสร้างมูลนิธิเดียวเนี่ยรวบทั้งสามวัดเลย เป็นรัตนประทีป <laughs> รวมรวมมา เนี่ยก็คือวิธีวิธีการ